กราบเรียนหลวงพ่อเจ้าค่ะ การปฏิบัติของโยมในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาได้ผลดีเจ้าค่ะ ก่อนออกพรรษาประมาณวันที่หกตุลาคมหกห้า โยมแจ้งแล้วเจ้าค่ะ สิ่งที่ร้อยลัดอยู่คือขันธ์ห้า กายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือสิ่งที่ร้อยลัด แต่ยังไม่สามารถหยุดจิตได้เจ้าค่ะ ปัจจุบันพยายามให้ตัวเองมีสติแนบจิต โยมฟังธรรมหลวงพ่อตลอดเจ้าค่ะ แล้วพยายามพิจารณาอสุภะต่อเพื่อให้หยุดจิตให้ได้ ตามที่หลวงพ่อเทศน์โปรดตลอดเจ้าค่ะ เรียนถามหลวงพ่อว่าการปฏิบัติของลูกถูกหรือยังเจ้าคะ ลูกรู้ว่ามันยาก มันไม่ใช่ที่จะได้ง่ายๆเจ้าค่ะ บางครั้งท้อ พอปล่อยวางกลับได้ง่ายๆเจ้าค่ะ บางครั้งท้อเพราะร่างกายเจ็บป่วยมาหลายปีแล้ว แต่ก็มีความเพียรพยายามอยู่ตลอดเจ้าค่ะ ลูกกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากที่เมตตาให้ลูกได้พ้นทุกข์ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ก็ก็ถือว่า ทำไปดีแล้วถูกต้องแล้วนะ เพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ไปข้างหน้าได้ รู้ข้างหน้าได้ก็หมายความว่าเรารู้สามารถว่าจะไปที่ทางไหนอย่างไร คือโครงสร้างของโครงสร้างหรือแผนที่ของการไปนั้นปรากฏแก่เราแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราเดินยังไม่ถึงจุดหมาย นะ เรารู้จุดหมายว่าอยู่ตรงโน้นตรงนี้ว่า เรามายึดมั่นขันธ์ห้านี่แหละนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็คือร่างกายนี่แหละเป็นรูปนะ แล้วเราก็ เมื่อเมื่อยึดมั่นรูปนี้เวทนาจิตออกนอกก็เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เลยเกิดขึ้น เรารู้ก้นบึ้งของการเกิดกิเลสว่ามาจากการยึดมั่นขันธ์ห้านี้การ เข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นเรา เราก็มีความรัก ในร่างกายนี้มีความยินดีในร่างกายนี้ แต่เมื่อเราอบรมไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าร่างกายเป็นของไม่น่ายินดีอะไร แต่เพียงแต่ว่าเครื่องรู้เครื่องเห็นของเรานั้นยังไม่พอ อันนี้ก็เป็นว่าปัญญาของเราเข้าใจแล้วเข้าใจว่านิพพานไปทางไหน แล้วเราจะถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไร แต่เพียงแต่ว่าการเดินทางนั้นยังไม่ถึง เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ ปฏิบัตินะ เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ปฏิบัติมักจะรู้ว่าข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังว่าเป็นอย่างไร ข้างหน้าก็หมายถึงว่า เหมือนเราเนี่ย ลอยอยู่ในกลางมหาสมุทร นะ เราเห็นฝั่งอยู่ลิบๆแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ถึงฝั่ง กำลังแบกว่ายอยู่แล้วก็มีคลื่นลมฝนต่างๆเป็นอุปสรรคอยู่ ข้างหลังเนี่ยมีแต่ความกว้างไกลของทะเลที่เราผ่านมาแล้ว อย่างนี้นะเขาเรียกว่ารู้เบื้องหน้ารู้เบื้องหลัง แล้วเราก็มีจุดหมายว่าเราจะไปหาเกาะหรือหาฝั่งนั้นให้ได้ แต่มันยังไปไม่ถึง รู้ว่าไปตรงนั้นนะเราจะปลอดภัย อันนี้อุปมาให้ฟังก็เหมือนกันว่าเราปฏิบัติไปรู้เลยว่าเราพิจารณาความตายพิจารณาอสุภะในตัวเราอยู่เสมอ เมื่อเราจับหลักนี้ได้อยู่แล้วได้อยู่ได้มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมีเครื่องอยู่เครื่องดูเครื่องรู้เครื่องเห็น มาพอระดับหนึ่งเนี่ยสติปัญญาของเราก็จะเกิดขึ้น ว่าทุกข์ทั้งหมดมาจากตรงนี้ นะ แล้วเราก็รู้เลยว่ากิเลสเราเกิดจากตรงนี้หมดเลย ถ้าเราเห็นตรงนี้แจ้ง เราก็คงละกิเลสได้ในที่สุด เราก็คงจะถึงมรรคผลนิพพาน เป็นแน่แท้ อันนี้ที่ปฏิบัติมาทั้งหมดนั้นก็ถือว่าถูกต้องฟังดูแล้วนี่ก็ถือว่าความมั่นใจความ มั่นใจความภูมิใจและก็ สติปัญญาที่เราสอดส่องนั้นเข้าใจนั้นถือว่าดีเลิศ ดีมากเลย แต่เพียงแต่ว่าการกระทำของเรานั้น มันเป็นเรื่องของความยากลำบาก ประจวบกับว่า ร่างกายเราไม่สมบูรณ์บ้างอะไรบ้างต่างๆการงานบ้าง สัพเพเหระต่างๆที่จะมา เหนี่ยวรั้งให้เราเนี่ยไม่ได้เต็มที่กับการทำ อันนี้เหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นอุปสรรคแล้วก็เวลาเราก็ลดน้อยลงไป แล้วเราทำเองก็ทำให้เราทำได้ไม่เต็มที่ก็ทำให้เราเนี่ยเนิ่นช้าไปเรื่อยๆนี่ก็เห็นใจทุกคนนะว่าเราก็ต้องแย่งเอา ในเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราถือว่าเรามาถูกทาง อ่าฉะนั้นอาตมาเคยบอกโยมอยู่เรื่อยๆว่าให้ ให้ทำนะ และให้เข้าใจแล้วให้ทำดูนะเรายังไม่รู้เข้าใจ อะไรมากหรอกตอนแรกนะขอให้ทำดูก่อน รู้คร่าวๆพอสมควรพอ แต่เมื่อทำแล้วเนี่ยมันจะแตกฉานความรู้ออกมาให้เรารู้เข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น โยมก็ได้ทำนะโยมได้ฟังแล้วโยมก็ไปทำแล้วก็ ทำแล้วระยะหนึ่งเนี่ยความรู้ความเข้าใจก็จะแตกฉานทำให้เราเรียนรู้ต่างๆได้ ก็ขอให้กำลังใจนะทุกอย่างนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ผิดอะไร ก็ถือว่าโทรหรือว่ารายงานมาร่วมรายการ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรายังไม่พร้อมกับการที่ อุปกรณ์การ การ ออกอากาศก็ยังยังซ่อมอยู่ยังไม่เสร็จ เราก็ถือว่าพอแก้ขัดด้วยอุปกรณ์อื่นๆไปไปไปก่อน แล้วก็ถือว่าให้กำลังใจในการประพฤติปฏิบัติแก่ทุกๆคน ก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะน่า ไม่ไม่ไม่ผิดพลาดอะไรก็ขอให้ ให้กำลังใจทำยิ่งๆขึ้นไปแล้วจะเป็นบุญวาสนาของเรายิ่งๆขึ้นไปให้กำลังใจนะ